แค่อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอ
แจ็คเมทัน
เฮ้ย
กับบทบาทใหม่
เฮ้ย
ที่ท้าทาย
เฮ้ย เฮ้ย
ยังไม่ชินอีกเหรอ เห็นเจอแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก อย่างว่าแหละ ก็พี่มันพวกคนพิเศษ เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นกันอะ
ภารกิจที่ปฏิเสธไม่ได้
เฮ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ โหคราวนี้มาตัวเป็นๆเลยเว้ย หนูคงจะให้พี่ตามหาแม่ เพราะหนูไม่อยากโดนทำแท้งใช่ไหม
มิ้นกำลังท้องใช่ไหม
พี่ก็พยายามช่วยอยู่นะ ว่าแต่คนที่ชื่อมิ้นเนี่ย เป็นแม่ของหนูจริงเหรอ รู้ไหม อาจารย์เขากำลังจะทำแท้ง
ฮะ
ช่วงนี้ดวงกำลังตกนะโยม
นี่นายคนนี้เป็นใครเนี่ย สติดีป่ะ ไปไกลนะเดี๋ยวฉันจะเรียกรปภ
แต่ผลที่ได้รับกลับเป็นเช่นนี้
เราจบกันดีกว่านะ
หัดให้เกียรติผู้หญิงซะบ้างนะ
บันทึกกรรม
พี่ไม่เชื่อหนูแล้ว
เสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้
โอ้ ยไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าเลย ถ้าคนเป็นแม่เขารู้ว่าหนูจะน่ารักขนาดเนี้ยเขาคงไม่ทิ้งหนูหรอกเชื่อพี่สิ
วิญญาณสีขาว